Matichon Podcast.
Matichon Podcast คนตกสีที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ประนีประนอมครั้งใหญ่ หรือยื่นคำขอรับใบอนุญาตที่สองครั้งแรก โดยกล้าสมุทวณิช ถ้าเป็นการคิดแคมเปญการตลาดแล้ว ควรปรบมือดังๆให้แก่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ที่คิดคำว่า Grand Compromise การประนีประนอมครั้งใหญ่ขึ้นมา เพื่อสร้างคำอธิบายทิศทางการเมืองของพรรคประชาชน หรือที่ตอนนี้เรียกกันทั่วไปและทุกฝ่ายแล้วว่า พรรคส้ม ซึ่งกินความหมายครอบคลุมรวมไปถึงอดีตที่ผ่านมา หรืออาจจะอนาคตของพรรคนี้ด้วย ต้นทางของถ้อยคำนี้มาจากการที่ตัวธนาธรได้ตอบคำถามของผู้ฟังในเวทีเสวนา สี่เดือนนี้ชี้ชะตาการเมืองไทย ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โดยคำถามนั้นมีเนื้อหาว่า ถ้าปีหน้ามีการเลือกตั้งแล้ว พรรคส้ม ชนะการเลือกตั้งเกินครึ่งของสภาผู้แทนราษฎรมาแบบไม่ต้องสงสัย ประชามติของประชาชนก็ออกมาว่าให้แก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ อันแสดงถึงฉันทามติของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการเข้าสู่อำนาจทางการเมือง เพื่อจะเปลี่ยนแปลงและแก้ไขโครงสร้างทุกอย่าง แต่ถ้าสถาบันทางอำนาจต่างๆของรัฐพันลึกไม่ยอมให้เข้าสู่อำนาจได้ จะทำอย่างไร เป็นที่มาของคำตอบว่า ในทัศนะของเขาแล้ว เชื่อว่าฝั่งอนุรักษ์นิยมเองก็เหนื่อยล้ากับการต่อสู้รบรากับคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการความเปลี่ยนแปลง ในภาวะเช่นนี้จึงมีโอกาสเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยผ่านสิ่งที่เรียกว่า Grand Compromise หรือการประนีประนอมครั้งใหญ่ เพื่อนำไปสู่การหาทางลงอย่างนุ่มนวลของทุกฝ่าย ซึ่งเขาเชื่อว่ากระบวนการนี้อาจจะเกิดขึ้นภายใน สองถึงสาม ปี หากพรรคภูมิใจไทยรักษาสัญญาที่จะนับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการประนีประนอมครั้งใหญ่ได้ ซึ่งสัญญาข้อสำคัญที่สุดที่ธนาธรหวังจะให้พรรคภูมิใจไทยรักษา ก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อทำการเมืองเข้ามาสู่ความเป็นปกติ และการนิรโทษกรรมนักโทษ และผู้ต้องหาทางการเมือง ส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น จะไปแตะต้องเนื้อหาของหมวดหนึ่งและหมวดสอง หรือการปฏิรูปสถาบันใดๆหรือไม่ ยังไม่จำเป็นต้องพูดกันในการประนีประนอมครั้งใหญ่บทแรกนี้ ส่วนตัวแล้วด้วยความสัตย์ก็เห็นด้วยกับความคิดเรื่องการประนีประนอมครั้งใหญ่ หรือ Grand Compromise ที่ว่า พอกับที่เห็นด้วยกับการยอมจับรัฐบาลข้ามขั้วของพรรคเพื่อไทยในตอนที่ไม่สามารถนำพิธาลิ้มเจริญรัตน์เข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ เช่นเดียวกับที่ก็ไม่มีปัญหาด้วยถ้าจะมองว่าพรรคเพื่อไทยพยายามขอใบอนุญาตที่สองตามแนวคิดของปิยบุตรแสงกนกกุลที่ตั้งข้อสังเกตว่า สภาพความเป็นจริงทางการเมืองของประเทศไทยนั้น การเข้าสู่อำนาจทางการเมืองไทยนั้นจะต้องประกอบด้วยใบอนุญาตสองใบ โดยใบแรก ได้แก่การชนะการเลือกตั้งอันหมายถึงฉันทามติจากประชาชนที่มอบให้กับพรรคการเมืองในการเข้าไปจัดตั้งรัฐบาลกับใบอนุญาตที่สองจากชนชั้นนำฝ่ายจารีต โดยที่ผ่านมามีทั้งพรรคที่ต่อสู้ว่าพอกันทีกับใบอนุญาตใบที่สองกับพรรคการเมืองกลุ่มที่ชนะการเลือกตั้งได้ใบอนุญาตใบที่สองมาตลอด และสู้กับบรรดาผู้ออกใบอนุญาตที่สองมาอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบ ปี จนรู้ว่าสู้ไม่ได้จึงต้องประนีประนอมมากขึ้น เพื่อให้ได้ใบอนุญาตมาทั้งสองใบ ถ้าใช้แนวคิดของปิยบุตรที่ว่าพรรคการเมืองที่ชนะจนได้ใบอนุญาตที่หนึ่งจากฉันทามติของประชาชนผ่านการเลือกตั้งนั้นต้องมาประนีประนอมเพื่อให้ได้ใบอนุญาตที่สองแล้ว การประนีประนอมครั้งใหญ่ก็อาจจะแสดงให้เห็นถึงเจตจำนงในการยื่นขอใบอนุญาตที่สองของฝ่ายพรรคประชาชนที่เชื่อมั่นว่าจะชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปสมัยหน้าอย่างถล่มทลายระดับเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนมา สองร้อยเจ็ดสิบ เสียงก็ได้ ตรงกับที่ธนาธรเองมองฉากทัศน์ไว้ว่าถ้าพรรคประชาชนได้เสียงข้างมากในสภาแล้ว ถ้าไม่นำไปสู่การประนีประนอมครั้งใหญ่ พรรคประชาชนก็จะถูกทำลายและมีชะตากรรมเช่นเดียวกับพรรคไทยรักไทยในอดีต หากไม่เกิดการปรับจูนพูดคุยหาทางออกร่วมกัน ถ้าเอาแนวคิดเรื่องใบอนุญาตสองใบของปิยบุตรมาจับกับสิ่งที่ธนาธรพูดบนเวทีเสวนาแล้ว ถ้ากล่าวกันอย่างไม่เกรงใจ คือพรรคส้มนั้นยอมรับว่า ด้วยข้อจำกัดในทางความเป็นจริงทั้งหลายทั้งปวงนั้น หากจะต้องการมีอำนาจรัฐไว้เพื่อขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายดังใจหวังแล้ว ก็จำเป็นที่จะต้องมีใบอนุญาตที่สอง ดังนั้นข้อเสนอ Grand Compromise การประนีประนอมครั้งใหญ่ ก็เป็นกระบวนการหนึ่งในการยื่นคำขอใบอนุญาตที่ว่านั่นแหละ ซึ่งย้ำอีกครั้งว่าโดยส่วนตัวแล้วไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรกับการที่พรรคการเมืองจะต้องขอใบอนุญาตที่สอง เมื่อพิจารณาถึงความเป็นจริงทางการเมืองว่า ประชาชนชาวไทยเรายินดีจ่ายราคาทางการเมืองเฉพาะการใช้สิทธิทางการเมืองผ่านการเลือกตั้งหรือประชามติภายในระบบ แต่เรายังไม่พร้อมที่จะแสดงพลังนอกเหนือจากนั้น เพราะได้เห็นแล้วว่าต่อให้ได้รับคะแนนเสียงหรือการสนับสนุนจากการเลือกตั้งตามกติกาตามใบอนุญาตที่หนึ่งมากเท่าไรนั้น แต่ก็อาจถูกปฏิเสธได้ง่ายๆโดยกลไกนิติสงครามทั้งหลายในรูปแบบต่างๆ และฝ่ายที่กระทำเช่นนั้น ก็ไม่จำเป็นต้องยำเยงเกรงใจแต่ประการใด เช่นนี้หากยอมรับถึงความจำเป็นที่จะต้องมีใบอนุญาตที่สองจากฝ่ายชนชั้นนำหรือเครือข่ายอำนาจฝ่ายจารีตหรือที่เรียกว่ารัฐพันลึกแล้ว ก็เป็นความพยายามเข้าสู่อำนาจและรักษาอำนาจทางการเมืองอย่างยอมรับในความเป็นจริง ถึงอย่างนั้นชะตากรรมของพรรคเพื่อไทยที่เหมือนจะเคยได้รับใบอนุญาตที่สองผ่านการประนีประนอมแล้ว ก็เป็นสิ่งที่ฝ่ายพรรคส้มก็อาจจะต้องพิจารณาไว้เป็นบทเรียนหรือกรณีศึกษาด้วย โดยเฉพาะหากเชื่อว่าการที่พรรคเพื่อไทยต้องเสียนายกรัฐมนตรีจากพรรคตัวเองไปถึงสองคน รองประธานสภาอีกหนึ่งคน ซึ่งมาจากการได้ลองใช้อาวุธนิติสงครามครั้งแรกของพรรคส้มเองเสียอย่างนั้น รวมถึงเรื่องที่ทักษิณชินวัตรต้องกลับเข้าสู่การจองจำในเรือนจำนั้น เกิดจากการที่ดีลล่มหรือถูกยึดใบอนุญาตที่สองแล้ว ก็ต้องย้อนกลับไปที่หลักการเบื้องต้นของการประนีประนอม ซึ่งมีพื้นฐานอยู่บนข้อเท็จจริงที่ว่า คู่กรณีหรือขั้วตรงข้ามทั้งสองฝ่ายนั้น มีอำนาจต่อรองทัดเทียมกัน และต่างฝ่ายต่างรู้ว่าไม่สามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้โดยเด็ดขาด หรือถึงทำได้ก็ไม่คุ้มค่าต่อเวลาและความเสียหายที่จะเกิดขึ้น จึงต้องยอมลดประโยชน์หรือข้อได้เปรียบของฝ่ายตนไป เพื่อแลกกับอีกฝ่ายที่ก็ลดของฝ่ายตนลงเช่นกัน เพื่อนำไปสู่ข้อตกลงในการจัดการกับผลประโยชน์ที่ทั้งสองฝ่ายพอจะยอมรับได้ แต่การประนีประนอมนั้นอาจจะเปลี่ยนไปได้เสมอ หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้มีอำนาจต่อรองที่แข็งแรงพอที่อีกฝ่ายจะมีความเกรงใจและยอมรักษาข้อตกลงเพื่อการแบ่งปันลดแลกผลประโยชน์นั้น ง่ายๆ ถ้าสามารถเอาชนะได้อย่างเด็ดขาดโดยไม่ยากเย็นแล้วก็จะประนีประนอมไปทำไม หากเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้พรรคเพื่อไทยได้อำนาจรัฐจัดตั้งรัฐบาลได้หลังการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และคุณทักษิณกลับบ้านมารับโทษเพียงตามสมควรนั้นเนื่องจากได้รับใบอนุญาตที่สองมาแล้ว ก็อาจจะพิจารณาได้ว่าเหตุที่ฝ่ายที่มีอำนาจออกใบอนุญาตที่สองนั้นได้ประเมินแล้วเชื่อว่าในการเลือกตั้งครั้งนั้นพรรคเพื่อไทยน่าจะชนะการเลือกตั้งได้เป็นอันดับหนึ่งเหมือนเช่นที่เคยเป็นมาตลอดนับแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตั้งแต่สมัยเป็นพรรคไทยรักไทย เช่นนี้แล้วจึงมีอำนาจพอที่จะถือใบอนุญาตใบที่หนึ่ง ไปเพื่อต่อรองหรือยื่นคำร้องเพื่อให้ได้ใบอนุญาตที่สองหรือการประนีประนอมจากฝ่ายจารีตนิยมซึ่งก็น่าจะเหนื่อยกับการต่อสู้ขัดแย้งอันยาวนานร่วมสองทศวรรษแล้ว แต่เรื่องก็มาเปลี่ยนไปเมื่อกลายเป็นพรรคส้มในครั้งที่เป็นพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายชนะการเลือกตั้ง และนั่นทำให้พรรคเพื่อไทยเสียอำนาจต่อรอง หรือเสียคุณสมบัติในการได้รับใบอนุญาตที่สองไปประกอบกับเงื่อนไขและข้อเท็จจริงอื่นๆในที่สุดก็ถูกเพิกถอนใบอนุญาตไปอย่างที่เห็น ดังนั้นหากในตอนนี้พรรคส้มอยู่ระหว่างการยื่นขอใบอนุญาตที่สองในชื่อของกระบวนการ Grand Compromise การประนีประนอมครั้งใหญ่จริงๆแล้วการที่จะได้รับการพิจารณาใบอนุญาตคือจะต้องมีคุณสมบัติในการชนะการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า ในกรณีที่รัฐบาลภูมิใจไทยรักษาสัญญาอย่างเป็นนัยสำคัญพอ ไม่ว่าจะชนะแบบพรรคเดียวเกินครึ่งของสภา หรือปาเข้าไป สองร้อยเจ็ดสิบ ที่นั่งตามที่คาดหวังหรือไม่ เรื่องนี้ไม่ขอถกเถียงในข้อเท็จจริง เพราะไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวของพรรคเองว่า ผลจากการตัดสินใจสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยนั้น ส่งผลต่อคะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งต่อไปมากน้อยเพียงไร เพราะส่วนใหญ่ผู้สนับสนุนเชื่อว่าคนที่รับไม่ได้และถอนการสนับสนุนหรือไม่เลือกพรรคส้มต่อไปนั้นก็มีจำนวนน้อยกว่าที่ยืนยันจะเลือกอยู่ต่อไป หรืออาจจะมีคะแนนเสียงใหม่ๆมาเพิ่ม ซึ่งก็ยังนึกไม่ออกว่าจะมาจากกลุ่มไหน ก็ไม่ว่ากัน แต่ผลจากการทำโพลที่แสดงให้เห็นถึงความนิยมในพรรคที่แม้จะเป็นอันดับหนึ่งอยู่ แต่ก็นับว่าลดลงหรือความนิยมในตัวบุคคลที่ประชาชนอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีนั้น สำหรับตัวหัวหน้าพรรคในตอนนี้คือณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินั้นยังออกมาไม่น่าพอใจเท่าไรนัก แม้จะยังชนะผู้มีชื่ออาจจะเป็นนายกของพรรคอื่นๆ แต่ก็ยังแพ้คะแนนของส่วนที่ยังไม่เห็นว่ามีผู้ใดเหมาะสมอยู่ในระดับหนึ่ง รวมถึงเมื่อพิจารณาการเลือกตั้งซ่อมสองครั้งที่เชียงรายและศรีสะเกษแล้ว จะเห็นได้ว่าคะแนนของพรรคเพื่อไทยไม่ได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ แต่พรรคที่ได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้นอย่างเป็นกอบเป็นกำกลับเป็นพรรคภูมิใจไทย นี่คือสิ่งที่จะเป็นปัจจัยชี้ว่า ข้อเสนอในการประนีประนอมครั้งใหญ่ หรือการยื่นคำขอใบอนุญาตที่สองนั้น จะได้รับการตอบรับหรือไม่ เพราะอย่างที่ได้กล่าวไว้แล้วว่า เขาจะประนีประนอมทำไม ถ้าสามารถเอาชนะได้อย่างเด็ดขาด นอกจากนี้วัตถุประสงค์อีกประการของการประนีประนอม คือการยอมลดและแลกผลประโยชน์ของแต่ละฝ่ายลงมา และตอบสนองข้อเสนอหรือผลประโยชน์ของอีกฝ่ายเท่าที่ยอมรับได้ ถ้าวัตถุประสงค์ของการประนีประนอมครั้งใหญ่ในเบื้องต้นนี้ คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อทำการเมืองเข้ามาสู่ความเป็นปกติ โดยไม่ไปแตะต้องเนื้อหาของหมวดหนึ่งและหมวดสอง รวมถึงการนิรโทษกรรมนักโทษ และผู้ต้องหาทางการเมืองนั้น จะได้รับการตอบรับเช่นไรในเฟสแรก สี่เดือนจากนี้ไป เร็วที่สุดในอนาคตอันใกล้นี้อาจจะชี้วัดได้จากเนื้อหาการตั้งคณะผู้ร่างรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะเรียกว่า สสร หรืออะไรก็ตาม และคำถามสำหรับออกเสียงประชามติ เพื่อจัดทำหรือแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ได้ว่า ในที่สุดแล้ว แนวทางหรือข้อเสนอที่พรรคประชาชนเสนอไปนั้น จะได้รับการเคารพหรือยอมรับหรือไม่ หรือว่าขึ้นกับฝ่ายภูมิใจไทยเป็นสำคัญ โดยที่พรรคส้มไม่สามารถต่อรองอะไรได้เลย ซึ่งนั่นจะเป็นสัญญาณแรกที่ชี้ว่า Grand Compromise การประนีประนอมครั้งใหญ่นั้นมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ